ถามเรื่องฮันนีมูนนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เอาสัมภาษณ์วุ้นคนเดียวไม่พอใช่ไหมเล่าไปไม่หมด ก็คือ happy ค่ะ รู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่จัดแผนทุกอย่างได้ลงตัวมาก
ขอบคุณครับ <laughs> สนุกครับอิ่มฮะดีครับ
เป็นไงครั้งนี้
เพราะว่าได้ไปใช้ชีวิตได้พักผ่อนกันแบบว่าได้เบรกจากงานเบรกจากการจัดงานแต่งนะฮะได้ไปชาร์จแบตแล้วแถมได้เป็นการไปฮันนีมูนนะครับผมแล้วก็ไปร่วม เดินทาง เที่ยวด้วยกันเป็นครั้งแรกหลังจากที่แต่งงานกันแบบเป็นจริงจังคือจริงหลังจากแต่งงานเนี่ยเราได้มีไปทางเหนือไปเชียงใหม่ไปทำบุญกันเสร็จปุ๊บวันนี้ก็คือเป็นการเดินทางออกนอกประเทศที่เราได้ plan กันเอาไว้จริงๆว่าคือเป็นการฮันนีมูนแล้วก็ไปเที่ยวไปหาความสุขใส่ตัวครับ ก็
spoil ตัวเองล้วนๆเลยค่ะพี่
สบายตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน
ช้อปปิ้ง
ก็ตามช้อปปิ้งต่างๆครับ
ค่ะ
ทราบว่าแบบวุ้นบอกว่าเออพี่คริสพาแบบ plan เป็นคน plan เองหมดเลยทุกอย่าง
ก็คือตอนแรกก็กะว่าจะ plan จะเซอร์ไพรส์ทั้งหมดแต่ว่าตอนสุดท้ายแล้วด้วยเวลามันกระชั้นชิดก็ร่วม plan ด้วยกันก็พาเขาไปด้วยตรงที่เรา plan แต่ว่า
เราไม่ได้ออกไอเดียให้เนาะ
จะเป็นเรื่องสถานที่ไปทริปมากกว่าที่วุ้นจะรู้ แต่ว่าเรื่อง ร้านอาหารอะไรเงี้ยวุ้นจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ จะเป็นแบบว่าเออตามเพราะเราจะมี list อยู่ประมาณ 20-30 ร้าน แต่ว่าเราก็จะ cut down ให้เหลือเท่านี้เท่านี้ในจำนวนวันที่เราอยู่นะครับ แต่ก็จะมีวันหนึ่งวุ้นก็น่ารักก็คือแบบขอเป็นเจ้าภาพวันหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลี้ยงอาหารเราก็เข้าไปในเน็ต search หาร้านอาหารอะไรเองเลย ซึ่งปรากฏว่าโชคดีมากอยู่ใกล้กับโรงแรมก็เดินไปง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เห็นมีเซอร์ไพรส์ซื้อของให้กันด้วย
ก็ไม่เรียกว่าเซอร์ไพรส์นะคือเรียกว่าซื้อให้กันซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ <laughs> แต่ว่าก็คือเราก็อารมณ์มันก็อยากซื้อให้อะไรเงี้ย
ไม่มันเป็นของที่เราอยากได้เรารู้สึกว่าแบบมันแพงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยโอเคมันเหมาะกับเราแล้วก็แบบซื้อมาทั้งทีแล้วอะไรเงี้ยยังไม่เคยเห็นที่กรุงเทพเลยก็แบบว่าเขาอยากให้เรา
ใช่ ใช่ คือซื้อที่อื่นเนี่ยก็คงจะมีอาจจะต้องรอช้าหน่อย แต่ว่าคงแพงกว่าหลายเท่า ก็ชิงซื้อที่นู่นก่อนเลยดีกว่า ถูกกว่า
ที่นี่มันแพงกว่า
<laughs> ไม่หรอกคือมันสวยแล้วก็ ทำมาน้อยฮะรุ่นนี้แล้วก็มันก็
เออ
หายากนะเป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นเขาชอบจริงๆเราก็ซื้อให้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
อันเถอะค่ะเพราะว่าไปนี่วุ้นก็กระเป๋าเบาเหมือนกันเพราะว่า
อันเถอะเราก็คอย ใช่ แต่ว่าเราก็คอยดูซึ่งการที่เราใช้กันไปเท่าไหร่ใช้กันไปเท่าไหร่แล้วเฮ้ยพอเหอะอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบว่าใช้แบบว่าไร้สติไม่คิดชีวิตอะไรขนาดนั้นคือ
ก็มีปรามๆกันบ้างว่าเฮ้ย
ตามกำลังของเราฮะตามกำลังของเรา
อันนี้มีแล้วอันนั้นมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่
ใช่ อย่างผมก็จะรองเท้าอย่างเงี้ยจะซื้อมันอยู่สีเดียวนะสีออกแบบ earth tone ก็แบบเขาก็จะแบบเบรกเราตลอดซื้อทำไมมีแล้วซื้อทำไมมีแล้วอะไรเงี้ยคือถ้าจะซื้อก็ซื้ออะไรที่มันแปลกไปเลยคู่หนึ่งจบกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่เป็นหลักล้านเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่หรอกมันค่าช้อปปิ้งมันคงไม่ถึงหรอกแต่ว่าแค่แบบว่ามันรวมค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักแบบ 12วันมันก็นานไง
ไม่ถึงหรอก ค่าที่ด้วยมัน ก็คงเป็นประมาณนั้นนะฮะซึ่งหลายๆคนก็คงจะเข้าใจกันได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไปฮันนีมูนไปเที่ยวกันทีมันก็คงเต็มที่ นะครับ
ของที่พี่ซื้อให้เหรอคะจริงก็ชอบทุกอันนะคะแต่ อันที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นกระเป๋าเพราะว่ามันเป็นอันที่เราแบบสองจิตสองใจบ้างว่าแบบเราจะเอาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็แบบว่า
ชอบที่สุดน่าจะเป็นแหวน
แหวนก็ชอบค่ะ
แหวนแต่ง
ไม่ไม่อันนั้นอันละค่ะนี่ทริปนี้ก็น่าจะชอบกระเป๋าอะค่ะ
อือฮะ
อืม
อ่ะแล้วที่ มิ้นซื้อให้พี่คริสล่ะคะ
ก็มีแบบว่าเป็นกางเกงเป็นเสื้อครับมีอะไรบ้างนะรองเท้าเสื้อกับรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นแบบเป็นแลกกันเขาเราซื้อให้เขาเขาก็จะซื้อให้เรา
อืม
ครับ
คราวนี้จะมีข่าวน้องปารีกลับมา
น้องปารีติดมาด้วย
ไม่มีครับยังไม่มีครับยังไม่มีฮะยังไม่มี
ค่ะเห็นว่าพี่วุ้นบอกว่ายังไม่อยากยังไม่พร้อมที่จะมีเพราะว่าอยากจะใช้ชีวิตด้วยกันก่อนปีนึง
ครับ
ใช่ค่ะ ก็ใช้ชีวิตก่อนดีกว่าเพราะว่าคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วเรื่องนี้ค่ะเพราะว่า
คือจริงๆก็ไม่ได้กำหนดนะว่าปีหนึ่งเป๊ะๆอะไรเงี้ยคือเราก็คืออย่างน้อยก็สักปีหนึ่งเพราะว่าด้วยหน้าที่การงานอะไรที่เรายังทำอยู่แล้วก็ด้วยเฮ้ยเรายังอยากที่จะแบบใช้ชีวิต
ไฟแรงในการเที่ยวอยู่ค่ะ
ยังอยากแบบว่ายังอยากเป็นเด็กกันอยู่ฮะยัง
ไม่จากประสบการณ์อย่างทริปนี้เงี้ยเราแบบถือกระเป๋าถือนู่นถือนี่คือมันหนักแล้วถ้าเกิดมีลูกมันจะยิ่งอาจจะแบบลำบากกว่านี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอให้แบบว่าเราเที่ยวกันให้เต็มอิ่มก่อนแล้วค่อยแบบว่าถึงเวลาเดี๋ยวมีน้องก็แบบกระเป๋าเราก็จะเบาลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คือช่วงนี้ยังเป็นช่วงอยาก spoil ตัวเองอยู่พูดง่ายๆ
เออ
นะเอาไว้เราแบบว่า เบรกแบบว่าเริ่มแบบว่าเฮ้ยเรา เขาเรียกว่าอิ่มกับการที่แบบว่าเที่ยวกันแบบพอละเราอยากจะแบบเที่ยวแบบมีตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั้นก็ค่อยมาว่ากันอีกที
อืม แต่ก็เห็นว่าจะไปญี่ปุ่น
มี plan จะไปญี่ปุ่นด้วย
ก็กะว่าจะไปจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปนะทั้งคือคุณแม่ผมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่วุ้นอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
คงไม่
ใช
พ่อแม่ไปค่งไม่ได้ผลิต
<laughs> อืม
คือครั้งนี้พาคุณพ่อคุณแม่ไปบ้างหลังจากที่ไปสองคนแล้วประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ก็คืออยากพาผู้ใหญ่ไปพักผ่อนไปทานอาหารอร่อยๆไปกับเราอะไรเงี้ยคือ
บรรยากาศดี
ใช่คือเดี๋ยวนี้ครอบครัวมันก็ใหญ่ขึ้นนะมันก็
อันนี้ก็จะเป็นทริปครอบครัว
ใช่เราก็เริ่มมาใส่ใจในเรื่องของครอบครัวคือเริ่มที่ตัวเราแล้วก็ไปถึงแบบ
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่การีของเรานะครับผม
อืม
เราอยากอยู่สองคนอย่างเงี้ยแล้วทางคุณพ่อคุณแม่ของทางคุณทั้งคริสเขามีเร่งบ้างไหมแบบอยากอุ้มหลานแล้ว
ครับ ก็ไม่เขาก็รอเขาบอกว่าให้เราพร้อมกันจริง
แต่ก็มีจินตนาการว่าลูกของเราจะหน้าตาเป็นยังไงเหมือนกัน
ๆเหรอ
ก็จินตนาการไว้เพราะว่าหลายคนก็แบบว่าลูกสองคนนี้จะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆนะฮะที่แบบว่า
แต่เขาก็ชอบ เขาชอบลูกแบบว่าเห็นเด็กฝรั่งน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าโนนะจ๊ะ ไม่ได้จริงๆ
ซึ่งครั้งนี้ไปญี่ปุ่นก็คือจะ plan ทริปอะไรยังไงเองหมดเลยเหมือนที่ไปฝรั่งเศสอะไรป่ะคะ
โอ้อีกสักพักเลยค่ะรอพี่คิดปิดกล้องก่อนแล้วเดี๋ยว plan อีกทีแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีว่าไปไหนไม่แน่ใจเลย
ยังไม่ต้องปิดก็ได้เดี๋ยวอย่าไปบอกเขาปิดเดี๋ยวขอเขาไม่ได้
อ๋อโอเค
อาจจะไม่ปิดแต่อาจจะแบบว่า
แวบไป
ถ่ายไปแล้วสักพักใหญ่ๆนึงอาจจะแบบขอแว็บสักวีคหนึ่งอะไรอย่างงี้
อืมกลับมาก็เลือกไว้เองว่าเป็นที่ญี่ปุ่น
ครับ อ๋อนี่วุ้นเลือกฮะนี่วุ้นเลือกเพราะว่าจะเป็นที่ที่
คุณไปบ่อย
เขาชอบญี่ปุ่น
อยากพาเขาไปเที่ยว
ขออนุญาตวนไปเรื่องทายาทนิดนึงเห็นว่ามันมีข่าวว่าพี่วุ้นบอกว่าเอ้ยการที่ยังไม่อยากมีอาจจะแบบว่าเป็นการพิสูจน์วิชาคริตไปในตัว
ไม่พิสูจน์หรอกแค่พิสูจน์มานานแล้วพอละคือการมีทายาทมันก็เหมือนแบบอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของถ้าใครไม่แต่งจะไม่รู้อะว่าแบบว่าเรา
อืม
ต้องใช้ชีวิตต้อง plan อะไรยังไง
คือเอาง่ายๆคือเราสองคนลำพังเราสองคนก็ยังแพงอยู่อะฮะ ยังใช้เงินกันสะบั้นเนี่ยยังแบบว่ายังสนุกกับการที่แบบว่าใช้ชีวิตกันแบบนี้เนาะคือเอาสักพักหนึ่งให้มันอิ่มตัวจริงๆแล้วเราพร้อมเมื่อไหร่เราถึงก็จะค่อยมีตัวน้อยๆแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่เป็นพ่อแม่ลูกแล้วตรงนั้นตอนนี้ยังเป็นของสามีภรรยาอยู่ขอให้เต็มที่กับตรงนี้ก่อนขอให้สนุกเต็มๆกับตรงนี้ก่อน
อยากอยู่กันเป็นสองคนก่อนหวาน
อ่า ใช่ใช่ใช่
มีพรีเซนเตอร์คู่ไหม
ก็มีคุยไว้ค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าแบบเขาจะโอเคไหม
เขานี่คือ
ก็ยังบอกไม่ได้ทางลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาติดต่อมา
แต่ว่ามีงานคู่ออกมาเยอะมากเลยนะ
ก็มีแต่ว่าแบบไม่เยอะเท่างานเดี่ยวหรอกค่ะเพราะว่าแบบเหมือนงานคู่เขาก็แบบจะเห็นกันทุกอาทิตย์เดี๋ยวเขาก็เบื่อกันนึกออกปะก็นานๆทีออกมาทีดีกว่า
เรียกว่ายิ่งแต่งยิ่งรวยเงิน
ก็สมพรปากครับผม
ขอให้เป็นอย่างนั้นนานๆค่ะ
ครับ
หลายคนบอกว่ายิ่ง
ภาระเยอะครับ
หลายคนบอกว่ายิ่งแต่งยิ่งหวานขึ้นหวานขึ้นเลย
<laughs>
หวานขึ้นจริงค่ะ <laughs> เพราะว่าก็อย่างคุยกับเขาเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยแบบมันก็ดีกว่าช่วงแรกๆที่เรายังแบบอาจจะมีที่แบบยังมีบางอย่างไม่แน่ใจแต่พอตอนนี้มันแน่ใจ 100% แล้วว่าแบบ เขาจริงจังกับเราเราจริงใจกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วก็แบบเวลาจะพูดอะไรมันก็เป็นตัวของตัวเองจะหวานอะไรใส่เขาก็ไม่ต้องมีกักอะไร
พี่คิดเหรอคะ
ก็เหมือนกันครับเพราะว่าอย่างตอนแรกๆมันก็คงหวานในระดับหนึ่งนะมันก็คงแบบว่ามันก็คงเป็นอนาคตที่เรา วางเอาไว้ที่เราคุยกันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างหลายๆคู่ที่เขาก็รู้ว่าเวลาในช่วงที่แบบว่า จัดงานแต่งกำลังจะแต่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีนู่นมีนี่เข้ามาอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ของเราก็โชคดีที่มันไม่มีอะไรเลย ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ง้องอนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบว่า เขาต้องการความรักจากกันและกันมากกว่าคือต้องการความรักความ support ต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันพ้นจุดนั้นมาจนมาถึงวันแต่งแล้วหลังจากนั้นมาทุกอย่างมันก็ราบรื่นขึ้นมันก็เป็นเหมือน การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอีกแบบหนึ่งที่แบบว่า มันรู้อยู่ในใจ 100% ว่าแบบว่ายังไงมันก็มีซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยอย่างตอนแรกมันอาจจะแบบ เฮ้ยแบบว่า มันเหมือนพิสูจน์ตัวเราเองอยู่ว่าให้เขาเห็นอยู่ว่า เฮ้ย ใครอยู่นะคือมันเกิดขึ้นแน่ๆอยู่มั่นใจในตัวนะเขาเองเขาก็คงต้องการที่จะบอกเราเหมือนกันว่าให้ผมมั่นใจในตัวเขาอะไรเงี้ยแต่พอถึงตอนนี้ปุ๊บพอมันแต่งไปแล้วมันก็เหมือนกับแบบว่า มันทุกอย่างมันแค่ความคิดมันเป็นความคิดเดียวกันแล้วมันทุกอย่างมันไปด้วยกันมันเข้าใจกันแล้วก็มันก็ support ซึ่งกันและกันโดยที่ไม่ต้องมานั่งถามกันหรือว่ามานั่งพิสูจน์อะไรกันคือตอนนี้มันเป็นการที่ การร่วมใช้ชีวิตด้วยกัน อย่างเต็มที่มากกว่า
ถามถึงเรื่องงานตอนนี้พี่วุ้นต้องมีจำกัดอะไรในการรับงานคือเกรงใจพี่คิดหรืออะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะ
กะจะไม่ให้ออกอีเวนต์แล้วใช่ไหมถามยาว <laughs> ไม่ก็ไม่มีค่ะคือเราก็รับงานปกติแล้วมันอยู่ที่วัยของเราด้วยที่แบบว่าโตขึ้นเราก็รับงานแบบมี limit ด้วยตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีบางงานเราก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยมันไม่เหมาะอะไรเงี้ยคือไม่ต้องถึงเขาหรอกถึงวุ้นมันก็แบบวุ้นรู้เองว่าแบบอะไรที่เหมาะสมกับเราตอนนี้อะไรเงี้ย
ต้องเซ็กซี่น้อยลงไหมหรือ รืออะไรไงไหม
ปกติก็ไม่ได้เซ็กซี่มากน้อยๆแต่ว่ายังไงก็ยังแต่งตัวเหมือนเดิม
อืมพี่คิดแล้วคะมีแอบห่วงหรือเปล่าคะเวลา
เขาก็เห็น
ไม่ครับก็โอเค
รับงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือด้วยจรรยาบรรณของเขาด้วยวิจารณญาณเขาน่าจะรู้ว่าเขาจะต้องรับงานแบบไหนคือเขาโตขึ้นแล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าคือเรื่องงานเรื่องนี้คงไม่ต้องห่วงผมคิดว่าด้วยความเป็น professional ของคุณเขารู้อยู่แล้วคือทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของวัยในการทำงานในเรื่องของที่มันเอ๊ะมันก็ไม่เห็นผิดมันไม่เห็นแปลกอะไรในเรื่องที่จะถ่ายเซ็กซี่อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอคนเราพอมัน mature ขึ้นมันถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บผมคิดว่าคือ vision หรือว่าความคิดทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยน
ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของตัวเขาเองเขาไม่ต้องมาถามผมหรอกว่าตัวเขามันอยู่ที่ตัวเขาเองว่าเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องการอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนของผมเองก็เนี่ยฮะก็หนักไปทางรายการมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ละครก็ช่วงนี้ก็ยังไม่มีฮะก็รอเปิดกล้องแล้วก็มี มนต์จันทรา ก็รอเปิดกล้อง